เล่นสงกรานต์อย่างมั่นใจห่างไกลฝ้าหนากระเต็มหน้าสิวริ้วรอยหน้าดำหน้าคล้ำหน้าหมองเซ็ตครีมสมุนไพรหน้าใสต้อนรับซัมเมอร์ครับทุกคนซัมเมอร์นี้หรือว่าหน้าร้อนนี้ครับห่างไกลฝ้าหนากระเต็มหน้าสิวริ้วรอย เล่นสงกรานต์อย่างมั่นใจ และเรื่องหน้าใสยกให้เฮิร์บโกลด์ดูแลครับ เซตนี้มีชื่อว่าเซตมีโชคมีรวย ครบทุกฟังก์ชัน ครบทุกมิติ ครบทุกขั้นตอนของการดูแลผิวหน้า จะได้สบู่ 50 กรัม 1 ก้อน เซรั่มอาหารผิว 15 ml 1 ขวดครับ ครีมหน้าใส 15 กรัมอีก 1 กระปุก กันแดดลดฝ้าลดกระขนาด 5 กรัมอีก 1 หลอด และยังไม่หมดเท่านี้ครับ ชิ้นที่ 5 ลูกค้าสามารถเลือกรับได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เลือกรับเป็นเซรั่มเมล็ดดอกบัวตัวนี้ครับ ช่วยในเรื่องริ้วรอยจุดด่างดำรอยดำรอยแดงจากสิวขนาด 15 ml 1 ขวดใช้นานที่ 30 วัน หรือว่าจะเลือกรับเป็นครีมกันแดดลดฝ้าลดกระขนาด 15 กรัมตัวนี้ SPF 50 PA 3บวกนะครับ ทาเป็นประจำเช้าเย็นฝ้ากระจางลงชัดเจนครับ เลือกรับได้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ และทั้งหมดจะรวมกันเป็น 5 ชิ้นครับ จากราคาเต็ม 2,480 บาทแอปร้อนเผาต้อนรับซัมเมอร์แบบนี้เหลือเพียงแค่ 1,000 กับ 99 บาทเท่านั้นครับลดไปเยอะมากลูกค้า ใครไม่อยากมีฝ้ามีกระ อยากเล่นน้ำสงกรานต์อย่างมั่นใจอยากสวยใสไปตลอดกาลเซตนี้มีพร้อมจำหน่ายแล้ว สามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายของเฮิร์บโกทั่วประเทศนะครับ เพราะเราคือครีมสมุนไพรหน้าใสอันหนึ่งอยากหน้าใสต้องเฮิร์บโกเท่านั้นนะครับ